พระเจ้าตรัสถามว่าในบรรดาผู้รับใช้ทั้งสามคนนี้ ใครคือผู้ที่อุทิศตนแด่เราจริงๆ และรักเราด้วยใจที่ไม่มีเงื่อนไข แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 27 พฤศจิกายน 2555 จากยาฮูชัว ฮามาชิอัค พระองค์ผู้ทรงถูกเรียกว่าพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสแก่ทิโมธีสำหรับกลุ่มสามัคคีธรรมชายและสำหรับทุกคนที่มีหูไว้เพื่อรับฟัง บุตรทั้งหลายของเรา เรามีบางสิ่งจะพูดกับพวกเจ้า พระเจ้าตรัส บัดนี้จงตั้งใจฟังเมื่อเราจะกล่าวอุปมาเรื่องหนึ่งแก่พวกเจ้า มีชายสามคนที่อุทิศชีวิตของตนแด่พระเจ้า ทั้งสามพยายามปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาด้วยความชอบธรรม คนแรกออกไปให้อาหารแก่คนยากจนและผู้หิวโหย ทำทุกอย่างที่เขาทำได้เพื่อช่วยเหลือผู้ขัดสน คนที่สองมอบทุกสิ่งที่เขามีให้กับผู้ที่ร้องขอโดยไม่คำนึงถึงตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาไม่มีอะไรเหลือและอีกแล้ว และเขาเองก็ต้องเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือ แต่คนที่สามไม่ได้ออกไปช่วยเหลือและไม่ได้ให้ทุกคนที่ร้องขอ แต่เขาก้มกราบลงต่อพระพักตร์ทุกวัน เพื่อแสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้า ปรารถนาจะดำเนินในทางของพระเจ้าเสมอ แม้เขาจะสะดุดบ่อยครั้ง และมีชีวิตอย่างสุขสบายโดยไม่ขาดแคลนสิ่งใด แต่พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสกับเขา และเขาก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงนั้นในทุกวัน และยังคงสัตย์ซื่อแม้มีความสะดุดความกลัวและความสงสัยในใจ หลายปีผ่านไปชายทั้งสามยังคงดำเนินชีวิตของพวกเขาปรนนิบัติพระเจ้า แต่ละคนตามที่เขาทำได้ แล้ววันหนึ่งก็มาถึง เมื่อแต่ละคนถูกนำเสนอทางเลือกใหม่ ซึ่งไม่เคยเผชิญมาก่อน สำหรับคนแรก พระเจ้าทรงส่งผู้เผยพระวจนะไป กล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่า จงดึงมือของเจ้ากลับจากคนยากไร้ อย่าออกไปให้อาหารแก่คนจนและผู้หิวโหยอีกต่อไป แต่จงเชื่อฟังวจนะจากปากของเรา และเป่าแตรเถิด แต่เขาปฏิเสธและเดินจากไปด้วยใจไม่เชื่อ สะดุ้งตกใจในถ้อยคำที่ได้ยินจากปากของผู้เผยพระวจนะ คนที่สองก็ได้รับทางเลือกคล้ายกัน พระเจ้าทรงส่งพระวจนะของพระองค์ไปถึงเขาผ่านหนังสือเล่มหนึ่ง แต่เพราะถ้อยคำเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ของเขา เขาจึงปฏิเสธในทันทีและเดินจากไปด้วยความไม่เชื่อ ตกใจในพระวจนะที่มาถึงเขาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และสำหรับคนที่สามองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาด้วยพระองค์เองว่า ลูกเอ๋ย เวลานั้นมาถึงแล้ว ที่เจ้าจะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่เจ้ารักที่สุด ปล่อยวางทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเจ้า มอบแม้แต่ชีวิตของเจ้าเพื่อพระประสงค์ของเรา ปรนนิบัติโดยไม่จำกัด ถูกเกลียดชังอย่างรุนแรงและถูกข่มเหงเพราะนามของเรา และด้วยน้ำตาไหลอาบแก้มผู้รับใช้ก็กล่าวว่าขอรับพระองค์ เพราะฉะนั้นบุตรทั้งหลายของเรา เราจึงถามพวกเจ้า ว่าในบรรดาชายทั้งสามคนนี้ ใครคือผู้ที่อุทิศตนแก่เราจริง แม้ว่าทุกคนจะได้ทำกิจที่ดีและเกิดผลในสายตาของเรา เพราะความจริงคือหลายคนถูกเรียกแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการเลือก แท้จริงแล้วมีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักเราเมื่อเรามาใกล้ ฉะนั้นการเรียนรู้บทเรียนเรื่องการเชื่อฟังนั้นยิ่งใหญ่กว่าการเห็นคำพยากรณ์เป็นจริง และยิ่งใหญ่กว่าการรับการรักษาโดยการอัศจรรย์ เพราะความเชื่อฟังนั้นเกิดจากความรัก เพราะบรรดาผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่นจะไล่ล่าหาสัญญาณ และผู้ที่ยังคงอยู่ในความไม่เชื่อ จะเฝ้ารอการอัศจรรย์ และผู้ที่ได้รับคำตอบต่อคำขอในขณะที่ยังไม่เชื่อ ไม่นานนักก็จะเรียกร้องเพิ่มเติม และผู้ที่ได้รับสัญญาณแต่ยังไร้ความเชื่อ จะยิ่งคาดหวังสิ่งอื่นมากขึ้นไปอีก แต่มีเพียงผู้ที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเท่านั้น ที่จะยังคงสัตย์ซื่อ และมีเพียงผู้ที่รู้จักเราอย่างแท้จริงเท่านั้น ที่จะยืนหยัดท่ามกลางยามลำบากได้ พระเจ้าตรัส